สวัสดี สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงจะหกโมงครึ่งแล้ว หิมะตก หิมะตกอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เพิ่งตื่นครับ แปรงฟันอะไรเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเดินเช็ครถก่อนที่จะออกรถ เผื่อมีใครมาเปิดตู้เราหรือว่ามาขโมยน้ำมันจะได้รู้นะครับ ถ้ามีใครมาเปิดตู้จะได้แบบ เออไม่ต้องขับแล้วประตูปลิวนะครับ หิมะตก โอ้โห โอเค ไปเดินดูรถกัน ตอนเช้านี่เวลาเดินดูรถผมก็จะจะดูประตูส่วนมากนะประตู เคยตื่นขึ้นมาแล้วประตูปลิวเพราะมีคนมาเปิด เราไม่รู้ ก็ต้องดูก่อนนะ ดูหิ เดินลุยหิมะนะ ตกเยอะมากเลยเนี่ย ประมาณสิบเซนได้ มีใครเปิดนะ เตะหิมะออกจากไฟหน่อยนะ ดูดิ หิมะใหม่แล้วนะนี่ หิมะใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าผมจะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยว <laughs> โอ้โห ดูเลยฮะ ประมาณสิบ ไม่ถึงสิบเซนหรอกผมว่าประมาณห้าห้าเซน ดูเขาติดเลย <laughs> ไปได้ไหมลูกเพ่ <laughs> ซวยเลยนะครับ ไหนดูเขาจะทำไงนะครับ เขาจะถอยไหมเอ้ย ไปได้ไหมเอ้ย แต่ผมโรยทรายไปแล้วนะเมื่อคืนอ่ะ ผมรู้ว่ามันจะติดนะ มีใครขโมยน้ำมันไหม ไอ้ไม่มี โอเค เฮ้ย ไปได้ไหมด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเขย่าเขย่า เอ้ยเอ้ยกินได้แล้วเกือบได้แล้ว ไปไหมเฮ้ย เฮ้ย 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 เขาไม่มีที่โรยทรายแน่เลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว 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 เฮ้ย ได้แล้ว ไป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 ลูกเพ่ เอ้ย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  เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอ้ย ได้เลยเนี่ย เฮ้ยใกล้ได้ละค่อยๆบืนไปค่อยๆบืนไปนะ เห็นไหมเขาเขาไม่เขาไม่เหยียบมิดนะเขาเหยียบแล้วมันฟรีเขาก็ปล่อยนิดนึงแล้วก็เหยียบใหม่นะ เอ้ย ได้อยู่ <laughs> ถึงตาเราบ้างเลยเนี่ย เราผมจะขับวนอย่างงี้นะวนแล้วก็ออกออก ตอนที่มาตกมันก็สนุกอย่างนี้แหละแบบดูว่าใครติดหรือใครไม่ติดครับ ส่วนผมก็มาลุ้นจริงๆนะ โอ้ย เออ วัวหิมะเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห ดูเสื้อผ้าผมดิ เออ เอ้ย มาเรามาดูกันทุกท่านว่าผมจะรอดไหม อันดับแรกนะครับผมจะทำการถ่ายน้ำหนัก <coughs> เราจะเอาน้ำหนัก จากล้อหลังมาใส่ล้อวิ่ง เอาล้อวังเอาง่ายว่าเหมือนเอาบุกกี้ขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นระบบถ่ายน้ำหนักนะครับถ้าเราเอาขึ้นสุดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะบอกเอาบุกกี้ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ เนี่ยเอาน้ำหนักลดขึ้นหน่อยนะครับ เมื่อกี้ออกไปดูแล้วนะว่าไม่มีใครเปิดตู้อะไรนะ แล้วผมจะไม่เปิด diff นะครับถ้าเราเปิด diff เนี่ยเวลาโค้งเนี่ยมันจะถลายรถเรามันจะไม่โค้งให้นะครับ เราจะไม่เปิด diff เวลาเราจะเลี้ยวกลับโอเค พร้อมนะ โอเคพร้อมไป โอ้โอ้ ดีนะผมโรยทรายไว้เมื่อคืนอ่ะผมรู้แล้วว่ามันจะติดนะครับ อ่าเห็นไหมพอพอรถเรามันมันขยับเขยื้อนได้แหละมันก็ไปเลยนะครับมันจะไม่ติดมันก็ไปเลย มาพอเวลามันขยับเราก็ไปเลยนะไม่ต้องหยุดนะครับถ้าหยุดก็เรียบร้อยนะจังหวะโค้งด้วยจังหวะโค้งนี่คือห้ามหยุดนะสำคัญมากจังหวะโค้งอ่ะ ยิ่งยิ่งยิ่งเราหยุดตอนโค้งอ่ะมันจะออกตัวยากทีหลังเพราะว่าเหมือนรถเรามันดึงไม่ไปอ่ะดึงน้ำหนักของพ่วงไม่ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะ เฮ้ยเรารอดว่ะเฮ้ย ดีนะผมผมกะไว้ว่ามันจะติดอย่างนี้แหละ ก็เลยได้ก่อนครับ แต่ผมไม่อยากติดตรงนี้ผมไม่อยากจอด ผมออกก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากจอดครับ รถเล็กให้เขาจอดรอนิดนึงก็ได้ เมื่อกี้มันเป็นเหมือนมันเป็นเอ่อที่ ที่ดักความเร็วคล้ายๆนะครับแต่มันไม่ใช่ <coughs> มันเป็นทางจักรยานทางคนเดินนี้มันก็จะทำเป็นเนินเล็กๆขึ้นมาถ้าเราไปจอดตรงเมื่อกี้เราอาจจะขึ้นไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องถอยกลับไปใหม่นะครับ ผมก็เลยไม่จอดเมื่อกี้อ่ะตอนนี้ก็ไปได้ไปต่อได้ เรามาดูกันดิว่า อี สี่ วันนี้เป็นยังไง อี สี่ จากยุงบี้นะครับจากยุงบี้ลงไป ลงไปที่เฮสโลโฮมหรือไปแถวบริษัทผมแหละ นะ แล้วยิ่งยิ่งหิมะตกใหม่ๆเงี้ยยิ่งหิมะตกใหม่เงี้ยพยายามอย่าเลี้ยวเร็วนะพยายามอย่าอย่าเลี้ยวแบบมาเร็วๆแล้วก็เลี้ยวนะแบบค่อยๆไต่ไปค่อยๆถลายไปเอานะ ถ้าเรามาแล้วก็วึบเลยเนี่ยรับรับรองนะดิฟนะ ยิ่งรถบรรทุกด้วยนะยิ่งรถบรรทุกนี่อันตรายเลย รถบรรทุกนี่มันจะมีแรงจากพ่วงมากดด้วยนะครับเนี่ยสมมติว่าผมขับมาเร็วเงี้ยแล้วผมไม่ชะลอลงแล้วผมบึ๊บเลย พ่วงมันก็จะดันดันรถผมดันตูดรถผมนะครับ ไอ้รถเกรดหิมะนะครับ เกตหิมะอ่ะไป กับโรยเกลือนะเขาเกตแล้วก็โรยเกลือ สงสัยเพิ่งตื่นมั้งเนี่ย ตรงนี้น่าจะยังไม่เกตนะ ผมผมยังถ่ายน้ำหนักไว้อยู่นะครับผมยังไม่เอาออก เดี๋ยวผมจะเอาอีกทีตอนลงมอเตอร์แวกนะครับตอนลงเลยมอเตอร์เวย์ <coughs> เพิ่งตื่นใหม่ๆเสียงก็จะแบบแหลมๆนะนะทุกคนนะ <laughs> อ่าโอเคผมจะลงตรงข้างหน้านี้แหละ แล้วคันนี้มันเปิดไฟสูงทำไมวะเนี่ยรู้ไหม เปิดไฟสูงรู้ไหม อ่าโอเค แล้วจังหวะหักโค้งอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมอันนี้ผมชะลอไว้เลยนะผมชะลอไว้แล้วก็เข้าโค้งแบบช้าๆนะครับช้าๆแบบ อันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ลดลงอีกลดลงอีก จังหวะเลี้ยวแบบนี้แหละมันอันตราย มันจะไปเจออืมเออที่เร็วเกินเลยเราเราไม่ควรปล่อยเอ้ยสวยป่ะรถสวยนะครับเราไม่ควรปล่อยให้มันไหลลงเองนะครับเราต้องค่อยๆครูผมเขาสอนว่าเราอย่าให้รถควบคุมเรานะครับเราต้องควบคุมรถนะครับจังหวะโค้งจังหวะอะไรเราไม่สามารถปล่อยมันได้เหมือนกับรถเล็กนะรถเล็กนี่เราปล่อยมันไหลเราปล่อยมันเลี้ยวเองได้เลยนะแบบหักพวงมาลัยแล้วก็ปล่อยเองแล้วแล้วก็ให้มันไหลแล้วมันหักกลับมาอะไรเงี้ยแต่รถบรรทุกนี่เราต้องควบคุมมันนะครับ <coughs> อ่าโอเค ตรงนี้น่าจะมาเกตแล้วแหละรอบนึงดูจาก ดูจากเอ่อว่ามันมีหิมะกองกองอยู่ข้างๆแบบ โอเค sit back relax sit back relax แล้วก็ enjoy นะ ใครมันพูดมัน ไปแต่แบวแบวแบว เส้นนี้ก็ผมก็จะขับอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบแต่ถ้าถ้าเป็นถนนดีๆอ่ะผมจะขับแปดสิบ แปดสิบห้าธรรมดาเลย แต่ที่แล้วมันเป็นเขตก่อสร้างเขตก่อสร้างนี่เขาให้ขับเจ็ดสิบเองนะ แต่สาเหตุที่ขับเร็วคือว่าตอนเช้านี่เขาไม่ยังไม่มาทำงานนะตอนเช้าเขายังไม่มาทำงาน ก็จะขับเร็วหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้หิมะตกแล้วก็ชิวๆไปนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากกลับลงไปเปลี่ยนของแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับขึ้นไป น่าจะไปไม่ถึงสต็อกโฮล์มหรอกวันเนี้ย โอ้ สาย GoPro ก็รัดหัวไปปรับมาใหม่ละรัดกว่าเดิม แล้วก็ปรับมุมกล้องใหม่นิดนึงนะทุกคนนะตอนนี้คือมุมกล้องผมมันจะไม่ไม่ หย่อนลงมาเหมือนที่ผมติดแต่ก่อนตอนนั้นผมคิดว่ามันมันบังสายตาเกินไปผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็ แต่ว่ามุมยังยังเกือบเท่าๆเดิมนะอาจจะมุมอาจจะแปลกๆกว่าเดิมแต่ว่า ก็เกือบเท่าเดิมนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นเยอะ ขึ้นนิดเดียวครับ ตอนเช้าตอนเช้าแบบเช้ามืดเนี่ยแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยรถสวยๆจะวิ่งเยอะนะครับ เปิดไฟกันเต็มที่นะครับผมก็อยากมีบ้างอ่ะเออ ขอรถตัวเองก่อนได้ไหมอ่ะ อยากได้รถตัวเองจังเลย แล้วผมจะแต่งเต็มที่เลย <coughs> รู้สึกจะมีคนมาทำงานแล้วนะคนหนึ่งคันเนี้ย เมื่อกี้ไฟมันเปิด ตอนแรกๆยังมืดอยู่นะ คันนี้เขาก็ขับช้านะครับ เออ เดี๋ยวผมตีระยะห่างกันนะ เขาขับช้าเขาขับช้า ขับอยู่ประมาณเจ็ดสิบมั้งเจ็ดสิบ เนี่ยเข้ามาเข้ามาทำงานละ เกตหิมะออกนะ <laughs> อันนี้เขาจะทำถนนถนนเพิ่มนะ เขาจะทำให้มันเป็นมอเตอร์เวย์แบบยาวเลย ตอนแรกๆเนี่ยมันมันไปทำตรงเออก่อนถึงยุงบี้ใช่ไหมล่ะ แรกๆอ่ะ แล้วทีนี้ก็ทำเสร็จแล้วตรงนั้นอ่ะตรงนั้นทำ จะเรียกว่าเสร็จหรือไม่เสร็จก็ไม่รู้แหละเพราะว่าถนนมันยังไม่ปฏิปต่อกันดีนะ จังหวะจังหวะที่เข้ายุงบี้อ่ะ มันมีทางอันนี้อยู่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะทางเบี่ยงอยู่ที่เขายังยังติดป้ายไว้อยู่ยังติดป้ายกับติดซีเมนต์ที่กั้นซีเมนต์ไว้อยู่ แสดงว่า เขาจะทำให้มันตรงนั้นให้มันสมบูรณ์ ทีหลังมั้ง แล้ว <coughs> ก็มาทำตรงนี้ต่อนะน่าจะทำให้มันเป็นเป็นให้มันเป็นแบบมอเตอร์เวย์สองเลน สี่เลนเอ้ยเรียกว่าอะไรวะสองสองเลน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้มันเป็นแบบมอเตอร์เวย์ธรรมดาเลยมอเตอร์เวย์ของสวีเดนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับเป็นสองเลน เลนวิ่งกับเลนแซงนะครับ Basic basic เลยที่สวีเดนเนี่ยใครที่ขับรถที่สวีเดนนี่ก็ ก็คิดซะว่ามันทางมันก็มีแค่นี้ มอเตอร์เวย์มีหลักๆอยู่ไม่กี่เส้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นเหมือนกันนะครับ สองเลนจากสองฝั่งก็คือเป็นสี่เลนนั่นแหละถ้ารวมกัน เนี่ยฝั่งนู้นก็สองฝั่งนี้ก็สองครับ เอ้ยว่าไปถนนก็หิมะไม่ได้เต็มนะเขาน่าจะมาโรยเกลือไว้ก่อนหรือเปล่าแล้วรถก็วิ่งกันแล้วก็ละลายแล้วก็มาเกล็ดหิมะนิดนึงด้วยก็โอเคโอเคถือว่า ไม่ได้แย่นะหิมะอาจจะไม่ตกเยอะ อาจตกประมาณเท่าที่ผมดูเท่าที่ นั่นก็ เท่าที่ดูตรงล้อเมื่อเช้าก็ประมาณน่าจะประมาณห้าห้าเซนปะห้าเซนก็ประมาณ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะมันตกนิดนึง ผมก็ดูไม่เป็นหรอก แต่ว่าบวกกับอันนี้เก่าด้วยไงบวกกับหิมะเก่าด้วยมันก็เลยดูลึกเนี่ย ตรงเท้าผมก็เลยดูลึกไงมันบวกหิมะเก่าด้วยไง อ่าโอเคตรงนี้ถ้าทางเบี่ยงนะตอนนี้ทางเบี่ยงก็ ชะลอลงครับทางเบี่ยง นะดูทางดิทางมันก็เห็นเป็น อันนี้อยู่นะ ยางมะตอยอยู่นะ มันไม่ได้ขาว เขาก็เอาเกลืออะไรมาโรยไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละผมก็เจอรถโรยเกลือตั้งแต่เมื่อคืนละ ทางเบี่ยงก็เบาๆเลย โอเค ปรับเป็นโหมดขับธรรมดานะครับเอาล้อลง ทางก็ดีอยู่ อ่าออกจากเขตก่อสร้างแล้วก็เหยียบเต็มที่เลยนะ รถผมก็มีของอยู่ในรถ มีของอยู่ในรถอยู่นะแต่ไม่ได้หนักมากหรอก แต่ก็มีน้ำหนักอะ แปดสิบสามนะล็อกความเร็วไว้ที่แปดสิบสาม ครับ ผมว่าวันนี้ผมคงอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเต็มที่หรอก ปิดความร้อนเอาแอร์ลงหน่อย มันร้อนเกิน